มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จากกี่เดือน กี่ปีบ่ว่าชาตินี้
ครับสวัสดีครับกับสายบุญทุกท่านนะครับ ที่รับชมมาทางช่องเขียดบักแอ๋แชร์แล้วรวยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะครับหกสิบแปดแล้วนะครับ ก็ ในเวลาที่เขียดบักแอ๋มากล่าว คำอวยพรให้กับ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านในปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอให้ ทุกๆท่านที่ชมทางช่องเขียดบักแอ๋ รวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังไปด้วยกัน ขอให้วันนี้โชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ครับเขียดบักแอ๋จะมาสรุปเลข ที่ปู่ตาได้โปรดภายให้กับลูกหลานในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปู่ตาว่าอย่าลืมนะครับลูกหลานอย่าลืมอย่าลืมอะไรอย่าลืม เก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดอย่าลืมนะครับปู่ตาย้ำนะครับ แล้วก็ เลขที่แม่ครูหอมหวน ได้คำนวณไว้นะครับก็คือเลข หกเจ็ด หกเจ็ดนะครับ หกสิบเจ็ดคือเลขที่แม่ครูหอมหวนได้คำนวณไว้ ก็หกสิบเจ็ดนะครับ นะครับส่วนอาจารย์สมจิตบ่อทองได้ฝัน ถึงรถ ม้าแดงของ ปู่ตานะครับ ทะเบียนรถม้าแดงก็คือสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ครับแม่ครูฝันว่าได้ขี่รถเบนซ์ ระหว่างทางไปเจอรถไฟไหม้ขึ้น แม่ครูก็เลย ลงจากรถกลัวมันจะระเบิดมาถึง ก็เลยรีบลงจากรถรถเบนซ์ที่แม่ครูขี่ก็คือ สิบเก้านะครับหนึ่งเก้านะครับ แม่ครูฝันเห็นรถเบนซ์หนึ่งเก้านะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณในการติดตามชมนะครับ ใครชอบตัวไหนไปหยิบไปจับตัวนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับ แล้วก็หอปู่ ตาอย่าลืมนะครับหอปู่ตาฉายา เก้าเก้าเจ็ด นะครับ ฉายาเก้าเก้าเจ็ดวันนี้ปู่ตาพูดหอปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็น้ำตกปู่ตาก็คือเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปดคือน้ำตกปู่ตานะครับ ปู่ตาได้ได้พูดถึงวันนี้นะครับว่าน้ำตกปู่ตาก็ เจ็ดแปดนะครับ ครับ วันนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู่ตาได้กล่าวถึง ปู่ชีพขาวฉายาเก้าเก้าแปดนะครับ ฉายาเก้าเก้าแปด ส่วนเสี่ยจวนนั้นได้คำนวณเลข ยิ้มถามเสี่ยจวนได้คำนวณเลขหกถูกต้องไหมครับปู่ตาบอกว่าถูกต้องครับ เลขที่คำนวณคือหก ถูกต้องนะครับส่วนใครจะไปเอาเลขไหนไปหยิบไปจับใส่เข้าไปก็ อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับก็พิจารณาเอานะครับ อยากจะเอาเลขไหนไปใส่เติมก็โอเคนะครับพิจารณาขอให้โชคดีนะครับ สมมุติว่ามีปลาช่อนปู่ได้พูดถึงปลาช่อนนะครับปู่ตาบอกว่า สมมุติว่ามีปลาช่อนหนึ่งตัว นะครับปลาช่อนกับแปดหนึ่งนะครับมีปลาช่อนหนึ่งตัวปู่ปู่ตาว่าอย่างนั้นนะครับ สมมุติว่ามีปลาช่อนหนึ่งตัวนั้น อ่า จะให้ กิน เจ็ดสิบคน จะทำอย่างไรถึงจะกินทั่วถึงกันก็ต้องใส่น้ำเยอะๆใส่น้ำเยอะๆซึ่งรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปแต่ถ้าจะให้ รสชาติ เข้มข้น ก็ต้อง กินกันแค่สิบหกคน เพราะว่าเจ็ดสิบคนคนมันเยอะ จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะๆถ้าจะใส่น้ำน้อยๆก็กินได้แค่สิบหกคน ปู่ตาว่าอย่างนั้นนะครับ ปู่ว่าแม่ครู เบิกได้แค่หกเก้า หกสิบเก้าแม่ครูเบิกได้แค่หกสิบเก้าปู่ว่าอย่างนั้นนะครับ แม่ครูจะให้ทิปนักร้องชายวันนี้ ที่จะไปร้องอยู่ที่บ้าน โนนอุดมนะครับ โนนอุดมที่น้ำพองนะครับวันนี้ที่บ้านโนนอุดมน้ำพอง จะมี ลูกทุ่งสามสไตล์ไปแสดงอยู่ที่นู่นนะครับ ก็คือ ติ๊บหกศูนย์สำหรับนักร้องชายนะครับ นักร้องชายติ๊บหกสิบนะครับก็พิจารณาดูนะครับ ปู่มอบรางวัลให้แม่ครูเนื่องในโอกาสปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็คือสิบเก้านะครับปู่ปู่ตาว่าอย่างนั้น นะครับ ปู่ออกช่วยนางทองวัน นะครับนางทองวันนางก๋วยเตี๋ยวเองนี่ครับ จะออกช่วย นางทองวันคือเก้าสิบนะครับเก้าศูนย์นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ปู่ให้คุณออนิชาค่าเครื่องบิน ว่าเครื่องบินตก ก็คือสิบเก้านะครับ ฟังดีๆนะครับค่าเครื่องบินตกสิบเก้าบาทก็พิจารณาเอานะครับ ปู่ให้แตงโม นะครับ ว่า ปู่ให้แตงโมอยู่ที่หอปู่ตาเก้าเก้าเจ็ด ให้สิบเก้านะครับสิบเก้านะครับปู่ตาว่าอย่างนั้น ปู่ตายัง บอกว่าวันนี้ยิ้มไม่ต้องไปไหน ให้อยู่เฝ้าหอ เฝ้าหอมีหอปู่ตากับหอปู่ชีปะขาวก็ลองคิดดูว่า หอปู่ชีปะขาวก็เก้าเก้าแปดหอปู่ตาก็เก้าเก้าเจ็ด ปู่ตา ให้ยิ้มเฝ้าหอ สิบเก้าบาทปู่ตาว่าอย่างนั้นนะครับ ปู่สั่งลอตเตอรี่กับ ขาเหี่ยน ให้กับแม่ครูสั่งลอตเตอรี่ขาเหี่ยนให้กับแม่ครูก็คือ สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด นะครับ คือบ้านเลขที่แม่ครูที่ บ้านเลขที่สามศูนย์เจ็ดนะครับ บ้านเลขที่อีกหลังใหม่ของแม่ครูนะครับคือสามศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนปู่ตาว่าวันนี้เลขท้ายสองตัว จิมถามว่าเลขท้ายสองตัวคืออะไร วันนี้เลขท้ายสองตัวปู่ให้ หนึ่งหกนะครับหนึ่งหก ก็พิจารณาดูนะครับ ปู่ลีจะไปกินเลี้ยงที่หอปู่ตาวันนี้นะครับปู่ลีขอ จะไปกินเลี้ยงที่หอปู่ตาเนื่องใน โอกาสขึ้นปีใหม่นะครับ ให้ปู่ จะไปให้ปู่ตาเลี้ยงอยู่ที่หอปู่ตา หอปู่ตาก็เลขที่เก้าเก้าเจ็ด นะครับปู่ตายังบอกอีกว่าจำไว้ให้ดีนะครับหอปู่ตาเน้นนะครับจำไว้ให้ดี หอปู่ตาเลขที่เก้าเก้าเจ็ด ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครชอบตัวไหนไปหยิบไปจับตัวนั้น แล้วแต่ บุญสินทานของแต่ละบุคคลนะครับว่าบุญสินทานแต่ละบุคคลมีไม่เท่ากัน ก็ขอให้ทุกคนที่ฟังช่องเขียดบักแอ๋ใช้ วิจารณญาณในการรับชมให้ดีๆแล้วไปหยิบไปจับขอให้โชคดีในวันปีใหม่ ขอให้ เบิกบุญได้ขอให้มีเงินมีทองเบิกทรัพย์สินเงินทองได้ขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้นะครับ วันนี้เขียดบักแอ๋ก็ขอขอบพระคุณสายบุญทุกๆท่านที่ติดตามรับชมทางช่องเขียดบักแอ๋แชร์แล้วรวย ช่วยกันกดคนละไลค์คนละแชร์ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ